พ่อเฮ็ดสวนผสมผสานนี่มันดีจังไดครับพ่อเว้าสู่พี่น้องเราฟังหนะครับ
คือ เฮาอยากได้หยังก็มีทุกอย่างนะครับ
ครับ
เฮาเห็นหยังดีๆเฮาก็ซื้อมาหรือว่าขอเพิ่นมาปลูกไว้
อืม ครับ
เวลาเฮาได้ผลผลิตเฮาเพิ่นมาหาเฮาก็ได้ฝากเพิ่น
อ๋อ
นะครับหรือว่าเพิ่นมาขอพันธุ์คืนจังซี่เฮาก็จัดให้เพิ่น
ครับ
มันจะเป็นการผูกมิตรทั้งอ้อมนะ
ครับ
เห็นอยู่ที่อื่นก็ซื้อเพิ่นคือขอเพิ่นมา เพิ่นก็อยากมาส้มสวนก็พามาส้มเฮาก็ไปส้มของเพิ่นแหน่
ครับ
เพิ่นก็มาส้มของเฮาแหน่มีสิ่งแลกเปลี่ยนกัน
ครับ อืม
ความรู้หรือว่า
ครับมีอยู่มีกินมีแบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
แบบแบ่งปัน
อยู่นี่เฮ็ดเป็นปลอดสารเลยบ่ครับของอีพ่ออยู่นี่ครับ
ปลอดสาร
ปลอดสาร
คือจะบ่ใส่สารเคมี
ครับ เป็นผสมผสานแต่ก็ยังมีเป็นพืชหลักก็มีคือกันเนาะครับเนาะเป็นเผือกที่
แม่น พืชหลักพืชตระกูลแต่โบราณเฮาก็มีนะ
ครับ ตัวนี้คือการเฮาวางแผนไว้ก่อนแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นวางแผนมาเป็นปีแล้วเพิ่นก็จังลงมือเฮ็ด
ก็มี ครับ ก็มีลองผิดลองถูกคือกัน <laughs> มือใหม่คือว่าเนาะพ่อเนาะแต่ซุมื้อนี้ก็ถือว่าเก่งแฮงแล้ว
<laughs> มีคือกัน มือใหม่ อีหยังมันก็ต้อง
<laughs> ครับ
อยู่ที่การฝึกหัดนะครับใจรัก
ครับ ครับผม
ขออย่างเดียวว่าเฮ็ดหยังก็สร้างอย่าเอาขี้คร้านใส่พ่อ
ครับครับผมมาแล้วครับวันนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามทองเนตรจะพามาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับเพิ่นเฮ็ดดีแฮงครับพี่น้องก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผม
แนะนำตัวนะครับพ่อ
คุณพ่อสรศักดิ์แดงโซฟาครับ
ครับพิกัดอยู่นี่เฮาอยู่บ้านหยังครับพ่อ
เขตพื้นที่นี้เป็นของบ้านหนองประดุกครับหมู่13ตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนครับ
ครับ ครับผมตอนนี้พ่ออายุจักปีแล้วพ่อ
ฮอดเดือนสิงหานี่ก็64ครับ
โอ้64ปีพ่อครับเป็นจังไหนมาจังไหนครับคือได้มาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานดี คักแต่ครับพ่อเขียวงามเลย
แต่ก่อนก็ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
นะครับ พื้นที่ทั้งเบิด5 ไร่ 2 งาน
ครับ
ปลูกมันสำปะหลังมันจะได้สูงสุดบ่เกิน 40,000 นะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่น ก็บ่ได้เรียนเกษตรเพิ่นจบครูมาเพิ่นเบิ่งใน YouTube หยังเพิ่นอยากเฮ็ดสวนนะ
ครับ
เพิ่นขอพื้นที่ตรงนี้เฮ็ดสวนก็เลยให้เพิ่น
เป็นพื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
5 ไร่ 2 งานครับแต่ก่อนบ้านก็สร้างบ้านขึ้นมาอีก
5ไร่ 2งาน
เดี๋ยวนี้บ้านหลังนี้ยกให้ปลวกแล้ว
<laughs> อ๋อเมื่อก่อนเฮาก็อยู่นี่อาศัยอยู่นี่แม่นบ่ครับพ่อ
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่
อ๋อข้าวแต่ก่อนเก่า
ครับ
บ้านเดี๋ยวนี้ยกให้ปวกไปแล้ว
ยกให้ปลวกแล้วก็กลับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านหมู่ที่1บ้านเกาขามแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมาเอาบ่ครับบัด
เที่ยวไปเที่ยวมาขันมาพี่ก็อยากอยู่พี่ขันไปพุ่นก็อยากอยู่พุ่น
ครับ โอ้แสดงว่าแต่ละหม่องนี่เฮ็ดแบบเป็นตาอยู่บ่จะไปไสเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่าอยากไปใส่ว่าที่สร้างบ้านหลังที่3ลูกสาวเขาว่าสร้างเห็นหยังหลังนี่ก็ให้ปลวกพอแห้งแล้วว่าซั่นก็เลย
ครับ <laughs> ครับ ก็อยู่แบบเรียบง่ายตามธรรมชาติเนาะพ่อเนาะบัดนี้
อยู่แบบเรียบง่ายตามธรรมชาติ
พ่อพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งนะครับข้างในเฮานี่พื้นที่หาไร่สองงานนี่ครับพ่อมีปลูกหยังแหน่ครับข้างหน้านี่เป็นเผือกบ่ครับพ่อ
ครับ ครับเผือกจีนนะครับ
อ๋อ เผือกจีนบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ลำต้นมันก็ใหญ่แต่ครับพ่อ
บ่สมบูรณ์ปานใดปี
<laughs> บ่สมบูรณ์นี่บ่ครับ
ครับบ่สมบูรณ์ปีกายมันสิมีแต่รุ่นนี่เด้ปีกาย
โอ้หัวบักซ้ำขาเลยแม่นบ่ครับนี่
แล้วก็ตัวนี้ก็ปลูกหลังตัวนั้นอีกเป็นเดือนนะปลูกหลังตัวนั้น
อ๋อหลัง ครับ โอ้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง
ตัวเบิ่งมาก่อน
ใช้เวลาเฮาปลูกนี่ครับพ่อ จักเดือนครับจั่งสิเก็บผลผลิตได้ครับ
6 เดือนครับ
6 เดือน
6 เดือนถึง8เดือน แต่หลังจากนั้นมันก็จะพอหัวมันจะบ่อันนี้มันจะเหี่ยวเฉานะครับ
ครับ ครับมันเป็นพวกแป้งเนาะครับเนาะ
ตามหลักการของเกษตรเพิ่น แต่ว่าผมเก็บไว้จนฮอด10เดือนก็แห้งหัวใหญ่ดีเด้ล่ะ <laughs>
เอ้าบ่ <laughs> แบบเฮานอกตำราไปเลย
แม่น
โอ้ก็ได้ผลคือกัน
คือเฮาขายบ่เบิดเฮาก็ปะไว้จังซี่นะ
ครับ
บาดนี้ลำต้นมันเหี่ยวลงแห้งหัวใหญ่หัวแข็งดี
อ๋อมันลงหัวบ่ครับอันนี้พ่อ โอ้ปลูก แซมปลูก หลากหลายเนาะพ่อเนาะอยู่ในนี้เนาะ
หลากหลาย
ครับ
ปีนี้เอาหุ่นบ่ได้
ก็เลยปล่อยเลยแม่นบ่ครับนี่
ก็เลยปล่อยแบบธรรมชาติ
แต่ก็ยังงามเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาคุ้มกันเอง
ทางด้านนี้ก็หญ้าให้งัวเลี้ยงผสมผสาน
อ๋อปลูกหญ้าให้งัวนำฟังทั้ง
<laughs> มันหลายอย่างนะครับนี่ข่
หัวครับ ค่าหยังครับพ่อนี่
าแดงครับ
ข่าแดง
ครับ
ข่าแดงไงอยู่บ่ครับนี่หรือ
ครับใส่ต้มไก่
โอ้หัวอีพ่อปลูกจังไดครับมันก็เป็นแถวดีแต่ครับนี่
โอ้ที่แรกเพิ่นก็เอามาเสียบเป็นลำต้นลำต้นไปนี้
อ๋อ
เป็นแถวไปนี่นะคือทางเขาให้ตัวนี้
เป็นแถว <laughs>
ตกมาปีที่2ที่นี่เพิ่นก็เลยเต็มที่เลยบาดนี้
โอ้ ครับบาดนี้มันเกิดขึ้นมามันเงามันชนกันพอดีเนาะพ่อเนาะเป็นรั้วเลยบาดนี้
แม่นเป็นรั้วเลย
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง เขียวงามแฮง เฮาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังเลยบ่ครับนี่
บ่
<laughs> อยู่ได้แล้ว
ได้ใส่ครับอยู่โตแล้วนี่
โอ้ยเบิ่งดีครับงามแฮงโอ้ข้างในเผือกเขาใบเขาคุ้มหญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะพ่อเนาะ
เขามาพี่จะบ่ค่อยมีตรงนั้นคือมันดินเอามาถมน่ะนะตรงนั้น
อ๋อก็สิมีหญ้าแหน่ ครับเฮ็ดมาแล้วจักปีแล้วพ่อนี่
ปีที่สอง
เอ้าเพิ่งเฮ็ด2 ปีเท่านั้นบ่ครับนี่
ปีที่สองนะครับ
ป๊าด เขียวงามแฮง
ปีแรกก็ขาดประสบการณ์นี่
ครับอ๋อยังมีลองผิดลองถูกนำคือกัน
แนวเอา YouTube เป็นอาจารย์คือว่านั่นล่ะ
ครับครับผมโอ้แต่ก็เฮ็ดได้ดีเลยเนาะพ่อเนาะ ถือว่าได้ดีนะครับพี่น้อง
ปีนี้ปีที่สอง นี่ลูกมันเกิดเองนี่ทางในนะ
พวกลูกเผือกมันบ่ครับนี่
คือเฮาเก็บบ่เบิดนะ
อ๋อเขาก็จะแท่งขึ้นมา
แท่งขึ้นมาเองมัน
ครับ โอ้
นี่มันจะหลาย
จังได๋เฮาก็เก็บบ่เบิดอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
บ่เบิดอยู่แล้ว
โอ้
เพราะแต่ละเหงามันจะลูกมันจะรอบตัวเลยนะ
ครับ ลูกหลายเนาะครับเนาะ
ลูกหลาย
พวกแหนงน้อยๆมันก็หลายครับ
แหนงน้อยๆบางที่เขาเจ้าก็มาซื้อไปปลูกสินะลูกน้อยมัน
อ๋อเฮาเอาแหนงไปปลูกได้ต่อได้เลยแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
ราคาดีบ่ครับเผือกนี่ครับพ่อ
เพื่อก็ราคาถ้าเพิ่นรับส่งเพิ่นก็อยากได้กำไรหลายเนี่ยเพิ่นก็กดราคาเฮา
<laughs> แล้วแต่กลไกคือกัน
ฉะนั้นเฮาก็ เลยขายแบบขายทาง YouTube จังซี่นะ
ขายทางออนไลน์เนาะครับเนาะ
ขายทางออนไลน์
ผลตอบรับดีบ่ครับพ่อ
ลงไป ส่งฮอดนครนายกนครปฐมพุ่นนี่
โอ้
ภาคใต้ยังได้ส่งไป
ห่วยมันทั่วประเทศแล้วตัวครับเนี่ย <laughs>
<laughs> ภาคใต้เพิ่นติดต่อขึ้นมาเพิ่นก็ฮอดมาเบิ่งฮอดสวนเพิ่นสิให้โลละ30
ครับ
บาท
โอ
คือเหมาเบิด้จังซี่นะ
ก็ไข่กลัวเฮ็ดอย่างอื่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
อุ้ยดีกว่าอยู่
ครับบู๊ยเบิ่งดีครับนี่ งามแฮงเด้อครับพี่น้อง
นี่พื้นที่ซ้ำนี่ปีที่แล้วเนี่ย50,000พอดีนี่
ครับ โอ้นี่บ่ครับ
นี่ละนี่
50,000โอ้ได้หลายกว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่เด้พ่อนี่
50,000 <laughs>
เฮาลงทุนทีเดียวแม่นบ่ครับนี่พ่อ
แม่น
บัดนี้พันธุ์เฮาก็เก็บต่อไปได้อีก
เก็บต่อไป
อ๋อบ่ต้องซื้ออีกที่
กับพันนี่ก็บ่ได้ซื้อหรอกก็ของเก่านั่นล่ะ
ครับ ที่แรกเฮาก็ซื้อเขาอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
ที่แรกซื้อมา
โอ
เขาก็มากะเอา
้ ดีแฮงครับพี่น้อง
ลงมาทางด้านนี่ก็จะมีหญ้าให้งัว
เป็นหญ้าเนเปียเนาะครับเนาะ
นี่เปีย
ครับ
กล้วยมือนางเพิ่น
กล้วยมีจักสายพันธุ์ครับ
ต้นแค่ ห้อยหลายสายพันธุ์ตัว
ครับโอ้แค่ปลาก็มี
แค่ปลา
ครับ
นี่มันซื้อมาเบี้ยละ300นี่
ดีแฮงครับ โอ้มันเป็นกล้วยพันธุ์หยังครับพ่อ
ว่าอีหยังเนาะเห็นเขาหลงซื้อได้เด้อบาดนี้
<laughs> โอ้มันแปลกๆเนาะพ่อเนาะ
แปลกๆตัวละนะหน่วยเบิ่งหน่วยติล่ะ
โอ้มันเป็นจังไดล่ะครับพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อครับ
มันจะออกเป็นหน่วยออกมาเลยได้นั่น
มันติดกันไหมเหมือนกล้วย ตีบกล้วยอีหยังสักอย่าง <laughs> แต่หากบ่แม่น
กล้วยอีหยังเนาะ ลูกสาวเพิ่นสั่งมาแต่โคราชคือแต่ก่อนเพิ่น
ครับ
ไปสอนอยู่โคราชนั่นนะ
โอ้
เพิ่นก็เพิ่งย้ายขึ้นมาอยู่พี่แหละ5 ปีละ
ครับ
แต่หาก็เฮ็ดปีที่2
โอ้ หลากหลายอีหลีครับ
อ้อยคั้นน้ำมันบ่มีผู้กิน
อ้อยคั้นน้ำ
<laughs>
<laughs> อ้อยคั้นน้ำเขาก็ปลูก
ปลูกแต่ปีแล้วนี่มันก็
ครับ
โคนเนี่ยทั้งในโคนที่หมดพุ่น
ครับพืชผักสวนครัวกับแซมๆไปก็ได้กินเบิดได้เนาะครับบักเขือบักหยังนี่เบิ่งที่ครับพี่น้อง เฮ็ดอ่อนต้นเอ็นเตนอยู่ หลากหลายแห่ง
นี่เขือพันธุ์น้อยนี่มีพันธุ์ใหญ่
ครับ
ลูกมันบ่ทันใหญ่เต็มที่เด้นี่
ครับ
ขนาดเขาก็ครึ่งๆกลางๆนี่
บ่ทันใหญ่เต็มที่
แต่มันใหญ่ก็ขนาดเกือบถ้วยก็ใกล้คนนี้นี่
โอ้ยบ่แม่นสิเป็นโลอยู่บ่ครับพ่อ
ได้โลนึง
โอ้เคยเห็นตัวมันแบบมันออกเต็มที่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้พันธุ์ใหญ่ก็มีครับ มีกระท่อมหน่อยไว้นั่งพระเซามีแห้งนำครับพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดเป็นสวนผสมผสานเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ มีหลายอย่างอีหลีเลยครับพี่น้อง
<laughs> ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นถั่วดินบ่ครับนี่
ทั่วดิน
ถั่วลิสงครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะ
นี่มาทางด้านนี้ก็ดอกกระเจียวนี่
โอ้ดอกกระเจียวก็กำลัง
นี่เห็นบ่ นี่ดอกกระเจียวธรรมชาติดอกกระเจียวป่าบ้านเฮานี่
กำลังออกกำลังติดครับ โอ้ ดีแฮงครับพี่น้อง มาอยู่จั่งซี้ก็สบายตาเนาะพ่อเนาะเขียว
มาอยู่จังซี่ก็เป็นเจ้าให้เต็มที่
<laughs> ครับ
มันเขาในเมืองก็แต่งตัวเป็นคนละคนอีกละ
แล้วแต่สถานการณ์นะพ่อ
นี่ครับป้อม
ขามป้อม โอ้ยมีทุกอย่างอยู่ตัวของกินนี่ครับพี่น้อง
ปีที่แล้วนี่กล้วยอัน มะฮุงงามแห้งปีที่แล้ว
อืม
ปีนี้มีเสียนี่กระเจียวธรรมชาติบ้านเฮาซั่น
โอ้เฮาเอามาแต่ในป่ามาฝังไว้นี่บ่ครับพ่อ
แม่น ดอกมันนี่มันก็จะเป็นหน่วยแล้วนั่น
อืม
บาดนี้ถ้ามันขูลงไปมันก็จะเกิดเป็นเบี้ยขึ้นมาเนี่ยนั่น
ครับโอ้นี่คือพันธุ์ดั้งเดิมสิเป็นจังซี่เลยแม่นบ่ครับพ่อ
บ่เป็นของเล่นแน่นแต่ แม่นแต่ว่า
ห้วย
ถ้าบ่ศึกษาจะบ่ฮู้นะตัวนี้
ครับ โอ้ถ้าซั่นเฮาก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆบ่ต้องทาหัวกันก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ง่ายง่ายง่าย บ่ต้องขาหัวก็ได้
แฮ่งได้หลายบัดนี้ <laughs> ในมัน
คันสั่งหัวเพิ่นก็ ห่วยเพิ่นขายโลละ200พุ่นตัว
ครับ อังนี้เด้อครับพ่อมันคือคักแท้บัดนี้
ฟังนี่ปีที่สองครับ
ป๊าดปีที่สอง
ฟังนี่ ปีที่สอง
ห่วยมันคือต้นใหญ่ต้นอวบแท้พ่อ
เพิ่นได้เอาใจใส่แน่นะเพิ่นปลูกใหม่
โอ้ โอ้ที่แรกตั้งแต่เริ่มต้นเลยแม่นบ่ครับพ่อ
แหละ แต่ว่าย่างหน้านี่สิสู้ต้นสักบ่ได้นะนี่มีแต่เต็งลังเพิ่น
อ๋อ ต้นสักนี่จะใหญ่เร็วกว่าแม่นบ่ครับสูง
นี่นี่ต้นสัก แม่น
โอ้
ปลูกพร้อมกัน
ครับ โอ้เขาจะยืดขึ้นเลยเนาะครับเนาะ หน่อไม้ก็มีกิน
นี่
<laughs> กิมซุ่มครับพี่น้อง
หน่อไม้บ่มีน้ำ
ครับ ตะอ่อนสอนแห้งครับ โอ้อนาคตเป็นปลาเห็ดได้พอนี่เนาะ
เออมันก็ตั้งเป้าไว้ซั่นล่ะ
ครับเฮาได้ลงเชื่อบ่ครับนี่พ่อ
ลง
โอ้ลงเชื่อแล้วคือกัน
เชื่อก็บ่ยากคือว่าเฮาไปซื้อเห็ดที่มันเฒ่ามันหยังเขาถิ่มนะ
เป็นเชื่อแบบธรรมชาติเลย
มาหว่านลงเลย แม่นนี่ถ้าใบตองย่างมันโลนลงนี่โอเคเลยบัด
ครับโอ้
นี่เครื่องแกงก็มีพร้อม
ครับเครื่องแกง
<laughs> ติ้ว
โอ้ยเห็ดปลาเริ่มมาเกิดแล้วตัวครับนี่ โอ้ยบ่าวสลามบ่พอนี่บ่
คือที่ว่าท่านมีครับ
ครับ
เอ้ดอกกระเจียวมันก็แก่ไปเลยดิ แก่ไปแล้ว
โอ้กระเจียวก็ให้มันเกิดอยู่ในป่าไปเลยมันบ่ครับพ่อ
แน่นี่แล้วน่ะ
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง โอ้กระเจียว โอ้เป็นกระเจียวป่าเลยบ่ครับนี่
แม่น กระเจียวบ้านเฮาแต่โบราณนะ
บ่แม่นพันธุ์มันแม่นบ่ครับ อู้นี่
พันธุ์มันเป็นพันธุ์บ้านเฮาว่าซะ
บ่แม่นพันธุ์ที่ เพชรน้ำผึ้งอีหยังของเขาเนาะครับเนาะ
พันธุ์ดอกน้อยๆเห็นบ่ แบบเขาออกใน
อ๋อ
YouTube กันนี่นะกันปนกันอยู่นี่ติล่ะ
ครับ อ๋อ แต่ว่าใบนี่ใหญ่ดีแฮงครับ
ไอ้ดีแฮง ปีกายบ่อึดแล้วบ่ฮู้
ครับ
มันหันจังไหนจังบ่ทนปลูกทีเดียวก็คือจบ
โอ้ ฟังท่านี้เฮาได้หญ้าแน่เนาะครับเนาะ
อ้าว
โอ้นี่ครับ ปลูกฝรั่งเป็นบักสีดาพันธุ์หยังครับนี่ฝรั่งพันธุ์หยังพ่อ
อีหยังล่ะขาวๆหน่วยใหญ่ๆนะ
กิมจูนี่บ่ครับ
เออได้ยินว่าซั่นล่ะเพิ่นน่ะมีพันธุ์นั่นพันธุ์นี่บ่ฮู้นำเพิ่น นี่หน่วยมันหลายโพดนี่เนาะ
ครับ โอ้หน่วยมันอ่อนซ้อนแฮงครับ
หลายโพดนี่ เจ้าของก็สิมาเอาออกนำนะ
ครับ โอ้ปลูกอยู่ปลูกกินบ่อึดกินอึดอยากครับพี่น้องเฮ็ดดีแฮง
แล้วมันมีบ่หน่วยใหญ่
ครับ ระบบน้ำอยู่นี่เป็นโซลาร์เซลล์ลงทุนหลายปานใดครับพ่อโซลาร์เซลล์เฮา
รวมแล้วก็ 40,000 กว่าๆแม่นคือเฮามีแต่ซื้อมาบัดเฮาเฮ็ดเอาเองนะ
40,000 บ่ครับ โอ้เดี๋ยวขอ <laughs> เบิ่งจักหน่อยนะครับ โซลาร์เซลล์ เฮามาประกอบเอาเองสิบ่ครับพ่อ
แม่น
โอ้
คือมันมี2ชุดนะตรงนี้
ครับ
คันชุดเดียวก็ 30,000
อ๋อเป็นหยังคือได้ใส่เป็นแบบ 2 ชุดครับ
ใครสนใจก็ติดต่อเฮ็ดให้ได้
พ่อ เป็นหยังคือได้ใส่เป็นแบบ2ชุดครับ
ตัวนี้ เพิ่นเซาใส่อยู่บ้านเก่าเพิ่นก็เลยรื้อมาใส่ซอยกันซื่อๆ
อ๋อก็เลยเอามาพ่วงกันซื่อๆแม่นบ่ครับ
คือน้ำมันก็แห้งขึ้นกว่าเก่าจังซี่นะ
ครับผม โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง
ชมพู่
ครับพ่อครับสุดท้ายนะครับ พ่อเฮ็ดสวนผสมผสานนี่มันดีจังไดครับพ่อเว้าสู่พี่น้องเราฟังนะครับ
คือ เฮาอยากได้หยังก็มีทุกอย่างนะครับ
ครับ
เฮาเห็นหยังดีๆเฮาก็ซื้อมาเมื่อว่าขอเพิ่นมาปลูกไว้
ครับ
เวลาเฮาได้ผลผลิตเฮาเพิ่นมาหาเฮาก็ได้ฝากเพิ่น
อ๋อ
นะครับหรือว่าเพิ่นมาขอพันธุ์คืนจังซี่เฮาก็จัดให้เพิ่น
ครับ
มันจะเป็นการผูกมิตรทั้งอ้อมนะ
ครับ
เห็นอยู่ที่อื่นก็ซื้อเพิ่นคือขอเพิ่นมา เพิ่นก็อยากมาส้มสวนก็พามาส้มเฮาก็ไปส้มของเพิ่นแหน่
ครับ
เพิ่นก็มาส้มของเฮาแหน่มีสิ่งแลกเปลี่ยนกัน
ครับ อืม
ความรู้หรือว่า
ครับมีอยู่มีกินมีแบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
แบบแบ่งปัน
อยู่นี่เฮ็ดเป็นปลอดสารเลยบ่ครับของอีพ่ออยู่นี่ครับ
ปลอดสาร
ปลอดสาร
คือจะบ่ใส่สารเคมี
ครับ เป็นผสมผสานแต่ก็ยังมีเป็นพืชหลักก็มีคือกันเนาะครับเนาะเป็นเผือกที่
แม่น พืชหลักพืชตระกูลแต่โบราณเฮาก็มีนะ
ครับ ตัวนี้คือการเฮาวางแผนไว้ก่อนแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นวางแผนมาเป็นปีแล้วเพิ่นก็จังลงมือเฮ็ด
ก็มี ครับ ก็มีลองผิดลองถูกคือกัน
<laughs> มีคือกัน
<laughs> มือใหม่คือว่าเนาะพ่อเนาะแต่ซุมื้อนี้ก็ถือว่าเก่งแฮงแล้ว
มือใหม่ อีหยังมันก็ต้อง
<laughs> ครับ
อยู่ที่การฝึกหัดนะครับใจรัก
ครับ ครับผม
ขออย่างเดียวว่าเฮ็ดหยังก็สร้างอย่าเอาขี้คร้านใส่พ่อ
ครับ อ๋อ ให้ขยันเนาะครับเนาะ
คันเอาขี้คร้านใส่นี่โอเคจบ <laughs> ครับ
ครับขยันสม่ำเสมอเนาะพ่อเนาะ
ถึงมีเวลาหน่อยนิดเฮาก็ต้องแบ่งมาให้ บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มไปเรื่อยๆนี่ก็ถือว่าถิ่มในดอกถึง80พุ่นล่ะ
ครับ ครับ โอ้แต่ก็มีอยู่มีกินเนาะครับเนาะ
มันหลายอย่างนะ
มันอยู่ได้ผมว่านี่ครับพ่อ มันอยู่ได้ของตัวมันเองแหละเพราะว่าพืชอิหยังก็ตามเนาะครับเนาะ
แม่น
ประมาณ1ปีมันก็ดูแลเจ้าของได้คือจังซี่นี่ก็อีพ่อมาก็ เป็นโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะบริหารจัดการน้ำหยดแล่นเบิดทั้งสวนเลยบ่ครับพ่อ
ครับ แม่น ทั้งสวน
อยู่นี่ โอ้ก็ง่ายไปอีกเนาะพ่อเนาะ
ก็ง่าย
บ่ต้องลากสายยากเลย
เฮาก็คอยเบิ่งแต่ว่ามันหัวซึมตรงใดเฮาก็ตัดต่อ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับแบบว่าจุดที่เฮาเฮ็ดให้มันง่ายขึ้นไปเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ดีกันครับ
ตัดต่อก็บ่ยากเฮาจะไปซื้อร้านค้า
ครับ <laughs> พลิกแพลงเอาเนาะพ่อ
เฮาสั่งมาเป็นถุงเป็นกล่องแล้วมันจะถือกว่ากันหลายนะ
ครับประหยัดต้นทุนไปอีกเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเฮาไปซื้อร้านค้าก็โอ้ย จบเกมทุนหลาย
ครับ
ทั้งซื้อเทื่อละหน่อยบ่ดี
ครับ
ก็แนะนำให้ซื้อแบบสั่ง
ผู้ใดนะครับสนใจนะครับ กิ่งพันธุ์หรือบ่อยากได้อิหยังนะครับของอีพ่อบ่ว่าสิเป็นเผือกข่าอิหยังเพิ่นก็มีให้แบ่งปันอยู่เด้อครับพี่น้องสามารถโทรเข้ามาสอบถามติดต่อเพิ่นได้เด้อครับปัญหาจะปลูกนะครับปลูกแล้วดีจังใดสิเอาไปขายเฮ็ดจังใดนะครับ
อยากได้หยัง สิติดต่อทางขาย
เพิ่น ให้ครับ
ตะไคร้ก็มี
ครับเพิ่นพร้อมให้แนวทางและก็ข้อมูลเฮาเต็มที่นะครับพี่น้องเด้อ
ให้แนะนำ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมบ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอีพ่อครับผม
ครับครับ
เป็นวิทยากรพาเฮายางเบิงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวสลามหน่อยท่องเนตรนะครับเด้อ